อืม นี่คุณไม่คุยกับฉันแต่กลางวันแล้วนะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
คุณยังเชื่อหรือเปล่า ว่าพ่อคุณยังมีชีวิตอยู่
อืม เชื่อสิ อ๋อ ที่คุณหน้าบูดทั้งวัน ปิดประตูใส่หน้าฉัน ไม่พูดไม่จากับฉันเนี่ย เพราะว่าคุณกังวลเรื่องน้องชายคุณใช่ไหม แล้วคุณล่ะ คุณคิดว่าน้องชายคุณยังไม่ตายใช่ไหม
จริงๆแล้ว ตอนนี้ผมกลัวว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่ และเขาจะกลายเป็นฆาตกร
เอ้ยคุณ เข้าไปดูหนังกันดีกว่าปะพรุ่งนี้ก็ครบสามวันตามกำหนดแล้วนะ เดี๋ยวฉันก็ต้องกลับแล้วนะอะ
คุณไม่ต้องไปไหนหรอก คุณอยู่ที่นี่ จนกว่าจะจับตัวคนที่ทำร้ายคุณได้นะ
แล้วถ้าจับไม่ได้ตลอดไปอ่ะ เฮ้ย ทีนี้ไม่คุยด้วยอีกแล้ว
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย